ตัวนี้เป็นตัวปืนยิงตะปูนะครับของยี่ห้อ STR ใช้ในการเจาะยึดเหล็กไม้ปูนได้หมดเลยนะครับแล้วแต่หน้างานที่พี่เจอไม่ต้องไปเสียเวลาหาสว่านเลยนะครับการใช้งานแค่ใส่ลูกดอกที่เขาแถมให้นะครับ อยากจะเจาะยึดตรงไหนกดเท่านั้นเองนะครับผม ที่ตัวเครื่องนะครับของเราตัวนี้จะเป็นไซส์ใหญ่ยาวอยู่ที่30เซนนะครับในท้องตลาดจะมีทั้งไซส์เล็กและไซส์ใหญ่เรามานำเสนอตัวไซส์ใหญ่นะครับวัดให้ดูเลยนะครับไม่ได้พูดปากเปล่า ที่ตัวเครื่องนะครับตรงนี้ก็จะเป็นเหล็กหนาอย่างดีชุบโครเมียมนะครับผม แข็งแรงนะครับ มาดูอุปกรณ์ในชุดที่แถมให้เปิดกล่องมาก็จะมีตัวเครื่องก่อนนะครับ แล้วก็จะมีลูกตะปูลูกตะปูมีแถมให้ถึง100อันนะครับหรือว่าจะซื้อเพิ่มก็ได้ แว่นกันสะเก็ด ถุงมือตัวนี้เป็นตัวแปรงขัดลำกล้องนะครับและจะมีชุดซ่อมให้ชุดหนึ่งนะครับผมเกิดใช้ไปนานๆเกิดความสึกหรอเราก็มีชุดซ่อมเปลี่ยนให้ชุดหนึ่ง วิธีการเปลี่ยนก็ตามนี้เลยนะครับ แล้วก็จะมีน้ำมันหล่อเลี้ยงข้างในให้นะครับผมลูกปืนด้านในนะครับก็คือพี่หมุนด้ามออกมานะครับ แล้วก็น้ำมันเทตรงนี้นะครับหล่อเลี้ยงพวกลูกปืนสปริงก็ได้นะครับผม มีให้ครบเลยนะครับตัวนี้ใช้ง่ายครับเดี๋ยวไปดูรีวิวการเจาะยิงยึดทุกรูปแบบเลยครับมาต่อกันที่ยิงไม้นะครับยึดกับเสาปูนตรงนี้เป็นปูนแข็งเลยนะครับเป็นเสาเอาเลยฮะ พอยิงเสร็จนะครับก็สไลด์เอาปลอกออกนะครับเหมือนปืนลูกซองเลยเท่ดีครับผม จมมิดเลยนะครับ แน่นเลยไม่มีหลุดเหล็กยึดกับปูนยิงได้ไหมยิงได้นะครับเดี๋ยวเรามาลองให้ดูเลยตัวนี้เป็นเหล็กกล่องหนาเลยนะครับผมเอาเลยครับ ยึดแน่นเลยนะครับหัวจมข้างๆปิดสนิทเลย STR ของเรานะครับยิงเข้าทุกช็อตแน่นอนนะครับผมการันตีซื้อไปใช้งานได้ครับเหล็กเจาะยึดกับไม้ก็ยิงได้สบายเลยนะครับ ลองยกดูครับผม นี่นะครับติดสนิทเลยนะครับผมถ้าเป็นไม้กับไม้นี่ยิงง่ายเลยครับ หรือว่าจะเป็นงานรางเหล็กนะครับที่ต้องเจาะยึดยิงกับพื้นคอนกรีตหรือพื้นปูนก็ได้นะครับเอาเลยฮะ ยิง ยึดติดนะครับยิงเข้าสบายเลยนะครับผมหัวจมมิดเลย